เรื่องย่อละคร บัลลังก์หงส์ จอมขวัญ หรือไอ้จ๋อม สาวน้อยวัย สิบแปด ปี ผู้มีความใฝ่ฝันที่จะมีกิจการอุตสาหกรรมด้านอาหารเป็นของตนเอง แต่เธอต้องละทิ้งความฝันนั้นเมื่อได้รู้ว่า จินดา แม่ของเธอป่วยเป็นมะเร็งปอด จอมขวัญต้องทำงานให้มากขึ้น เพื่อที่จะพาแม่ย้ายไปอยู่ในที่ที่สิ่งแวดล้อมดีกว่าเดิม แต่เคราะห์ซ้ำกรรมซัด เมื่อวันหนึ่งขณะที่กำลังขี่มอเตอร์ไซค์คู่ใจไปส่งของ เธอประสบอุบัติเหตุชนกับรถยนต์คันงามจนหมดสติ เจ้าของรถคันนั้นรีบพาจอมขวัญไปส่งโรงพยาบาล และคืนนั้นเอง จอมขวัญก็ได้รู้ว่า คงศักดิ์ ลีลาวัฒนชัย ผู้ที่ขับรถชนกับเธอ คือพ่อบังเกิดเกล้าของเธอนั่นเอง หลังจากที่ได้รู้ชาติกำเนิดของตน ว่าจริงๆแล้ว เธอเป็นสายเลือดคนหนึ่งของตระกูลลีลาวัฒนชัย แห่งบริษัทลีลาวัฒน์ ผู้ผลิตและจำหน่ายเครื่องอุปโภคบริโภคที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย แต่กลับถูกหลีซวง ผู้เป็นย่าทอดทิ้งอย่างไม่ใยดี ผิดกับพิทักษ์พงศ์พี่ชายฝาแฝดของเธอ เพียงเพราะเธอเป็นผู้หญิง จอมขวัญจึงได้สาบานกับตนเองเอาไว้ว่า วันหนึ่งเธอจะต้องเข้าครอบครองบริษัทลีลาวัฒน์ให้จงได้ โชคเข้าข้างจอมขวัญเมื่อเธอและว่านเพื่อนคู่หูได้ช่วยชีวิตมิสเตอร์คิม นักธุรกิจชาวเกาหลีเอาไว้ เขาเห็นแววบางอย่างในตัวเธอจึงรับอุปการะและตกลงจะช่วยทำให้เธอสมหวัง เขาได้พาเธอและว่านไปเกาหลีในฐานะลูกบุญธรรมและผู้ติดตาม ที่นั่นทั้งสองถูกเคี่ยวกรำฝึกฝนจนหนักในทุกทางจนกระทั่งจอมขวัญถึงกับท้อ ในวันที่เธอท้อถอยจนเกือบจะยอมแพ้ จอมขวัญได้พบกับปริวัติชายหนุ่มที่เธอได้รู้จักและถูกชะตากันตั้งแต่ตอนที่เธอยังเป็นแค่ไอ้จ๋อม การพบกับปริวัติครั้งนี้ทำให้จอมขวัญสบายใจและมีกำลังใจมากขึ้น จนทั้งสองเริ่มรู้สึกดีๆต่อกัน แต่เมื่อจอมขวัญพบว่าปริวัติเดินทางมาเกาหลีในฐานะพนักงานคนหนึ่งของบริษัทลีลาวัฒน์ พร้อมกับดาราวัฒน์พิธีกร นางแบบ เพื่อนสนิทที่มักแสดงตัวว่าเป็นแฟนสาวของเขากับสิริวิมล ลูกสาวคนเล็กของตระกูลลีลาวัฒนชัย เธอจึงได้ถอยห่างออกมา ห้าปีผ่านไป จอมขวัญได้เปลี่ยนแปลงตัวเองจากสาวน้อยกะโปโล กลายเป็นมิสโจ นักธุรกิจรุ่นใหม่ไฟแรงที่พร้อมจะช่วงชิงกิจการในเครือลีลาวัฒน์มาเป็นของเธอ นอกจากว่านที่กลับมาในฐานะผู้ติดตามของเธอแล้ว มิสเตอร์คิมยังส่งเกาเฟยคนสนิทของเขามาเป็นที่ปรึกษาให้เธอด้วย ตามแผน มิสโจจะต้องหาทางซื้อหุ้นจากคนนอกตระกูลลีลาวัฒนชัย สามคน คือ คทา อรรถนพ และนภา โดยเมื่อรวมหุ้นที่ได้จากทั้งสามคนนี้ จะทำให้มิสโจกลายเป็นหุ้นส่วนใหญ่ของลีลาวัฒน์ เธอจึงค่อยๆทำตามแผนไปพร้อมๆกับตีสนิทคนในตระกูลลีลาวัฒนชัยไปพร้อมๆกัน การเข้ามาในลีลาวัฒน์ในครั้งนี้ทำให้เธอได้พบกับปริวัติอีกครั้ง มิสโจแสดงความฉลาดเฉลียวให้หลี่ซวงได้เห็น และยังดูแลเอาใจใส่หลี่ซวงในแบบที่หลายๆคนไม่เคยกล้าทำ จนทำให้หลี่ซวงเอ็นดูเธอเป็นพิเศษ ถึงขนาดคิดจับคู่เธอกับพิทักษ์พงษ์โดยที่ไม่เคยสนใจว่าจริงๆแล้วพิทักษ์พงษ์ มีมุนินเป็นคนรักอยู่แล้ว รวมถึงหลานสาวอีกสามคนก็เช่นกัน หลี่ซวงไม่เคยใส่ใจความรู้สึกใดๆของทุกคนอย่างสิริวิภาที่ถูกกดดันจนขาดความมั่นใจ เนื่องจากทำงานก็ไม่ได้เก่งอะไร แถมหน้าตาก็ไม่น่าสนใจ จึงหันไปซื้อบริการจากทัศน์ ผู้ชายที่ยอมทำตามเงินในกระเป๋าของเธอ สิริการดาที่เรียนเก่ง ทำงานดี มีความมั่นใจสูงสุด กู่จนคบได้แม้แต่คนที่แต่งงานแล้วอย่างโสภณและสิริวิมล น้องสาวคนเล็กที่ดูเล่นๆ ไม่สนใจใครจริงจัง เปลี่ยนผู้ชายไม่ซ้ำ แต่จริงๆแอบชอบคนใกล้ตัวอย่างปริวัติมาตลอด แต่แผนการที่มิสโจคิดว่าเธอได้วางแผนเอาไว้อย่างดี กลับเกิดความผิดพลาดขึ้น เพราะจำนวนหุ้นที่เธอได้จากคทา อรรถนพ และนภา รวมกันแล้วมีน้อยกว่าที่เธอคิด เธอจึงต้องหาทางที่จะได้หุ้นเพิ่มอีก โดยเธอมีทางเลือกอยู่สองทาง คือบอกความจริงกับพิทักษ์พงษ์ที่เป็นฝาแฝดของเธอ แล้วขอหุ้นจากเขา หรือทำให้ปริวัติหลงรักและขอเธอแต่งงาน เพราะปริวัตินั้นเคยช่วยชีวิตคงศักดิ์จนได้หุ้นของบริษัทมาจำนวนหนึ่ง จอมขวัญเลือกที่จะใช้ปริวัติโดยเข้าทางปราณีแม่ของเขา ทั้งๆที่ว่านไม่เห็นด้วย ส่วนอีกทางหนึ่ง จอมขวัญก็สร้างความไว้ใจให้พิทักษ์พงษ์ด้วยการให้คำแนะนำจนโปรเจกต์ใหม่ของเขาได้ประสบความสำเร็จ เรื่องราวความเข้มข้นจะเป็นอย่างไรต่อไปนั้น ติดตามชมกันได้ในละคร บัลลังก์หงส์